ตรงนี้ก็จะเป็นจุด E
รวมกระไดเลยนะคะ
เป็นจุด E นะครับ จุดพักนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิก
นี่ค่ะคุณแม่
มีสมาชิกมานั่งพักก่อนเลยครับ
คุณแม่ตุ๋ยนะคะ
อันนี้ขึ้นหรือลงครับนี่ครับ
เอ่อขึ้นค่ะ
อ๋อ มาทันชุดที่ขึ้นมาก่อนก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
จุด E นะคะถึงจุด E เองค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปรวมๆนะครับ
ก็เห็นคุณแม่แม่ นะคะวันนี้สายบุญได้ค่ะที่ออกทีวีนะคะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปรวมๆไปด้วยครับเด้ออย่าฟ้องผมข้อมูลเด้อ ผมย่านข้อมูลดีๆนี่
วันนี้เรามา
ผมถ่ายบรรยากาศไว้ก่อน
ไปนะคะถึง
ไหนๆมาแล้วถ่ายบรรยากาศไว้ก่อน
ถ้ำนาคา
เผื่อมีบางคนไม่พอใจ เอาข่อยไปลงเฮ็ดหยังบัดสิฟ้องข่อยนะข้อมูลข่าวสารมันดังอยู่ตอนนี้
เต็มเปี่ยมนะคะ
โนแม่
นี่ค่ะ
แม่เดี๋ยวพ่อ
จะรายงานเป็นระยะระยะนะคะ นี่ค่ะคุณ ป้าตุ๋ยเก่งมากเลยมากับหลานสาว
หัวใจเต้นนะครับ โดเป็นไงมั่ง
และน้องทิตาลีนะคะ
โดโดมายืนตรงจุดอีนะครับ
วันธนีเสนีวงศ์ณอยุธยานะคะ เหลือโซกเลยค่ะ
อันนี้เป็นจุด E นะครับ
คุณป้าเฮียงนะคะอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะคะคุณป้าเฮียง
ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปด่านถัดไปนะครับ
แต่ตรงนี้ก็จะนั่งพักนานหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ต่อไปก็จะเป็นทางลาบแล้วใช่ไหมครับ
นะครับผมก็มีแรงเหลือๆเลยนะครับ
โอเค ตรงนี้ก็จะนั่งพัก
ผมก็มีแรงเหลือๆนะครับ
นั่งพักนานนิดนึงครับ เพราะต่อจากนี้ไปก็จะเป็น
โอกาสหน้าเราจะเจอกันข้างล่างนะคะ
อ่าเป็นทางลาบ อ่า ขึ้นไปอีกนิดนึงถึงจะเป็นบันไดนะครับตอนนี้
จะรายงานให้ให้ให้เพื่อนๆนะคะ
ถึงจะเป็นบันไดอีกนิดนึง
ที่สายบุญและก็ไม่ใช่สายบุญนะคะมา
นะครับจุด E นะครับ
โอเคครับ
มาเที่ยวนะคะ
เดี๋ยวเจอกันใน
ไปจุด
คนเยอะมาก
จุดต่อไป
นะคะ
ครับตามมาเลย
มาลำบากแต่ว่ากลับไปก็ทุกคนจะโชคดี
ไปดูแม่ก่อนดิ
ตามเนี่ย
รวยรวยเฮง
หมดสภาพให้แม่กินน้ำก่อน
ขอบารมีปู่นะคะ
หมดสภาพโอเคครับ
นี่คือถ้ำนาคานะคะถ้ำนาคาที่
กินน้ำหน่อย
อำเภอ กินเยอะไม่ได้มันควร
นั่นอย่าดม
อุ้ยตายแล้วขอโทษ ลนลน ไปปักหลาไปกันยางอีก
ครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปจุดถัดไปนะครับ ตามมาเลยครับ
ตามไปเลยค่ะ
ก็ทางตามที่เห็นเลยนะครับ จะเป็นดินแดง
ตรงนี้ก็จะเป็น ทางลาบนิดนึงนะครับ แต่ก็ขึ้นเนินไปนิดๆไม่ขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะครับ อืมโอเคครับ มันก็จะมีแค่นั้นแหละไอ้ที่ขึ้นยากๆสำหรับคนที่ร่างกายไม่พร้อมก็จะหมดแรงก่อนก็จะถอดใจ
คำว่าไกลเอ่ยของภาคอีสานนี่คือเท่าไหร่คะประมาณกี่กิโลคะ ไม่ถึงกิโล
โอเคครับไปเจอกันที่จุด
สามสี่ร้อยเมตร
ต่อไป